Welcome back to the channel MotorAura Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่ มาถึงแล้ว พร้อมบุคลิกที่เปลี่ยนไปแบบชัดเจนดีไซน์ทันสมัยขึ้น และเทคโนโลยีที่บ่งบอกว่าทางโตโยต้ากำลังเตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของรถยนต์ SUV ขนาดกระทัดรัดยินดีต้อนรับผู้ชมทุกคนเข้าสู่การพาชมรถรุ่นนี้แบบละเอียด หากคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถที่ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันเชื่อถือได้ และมีสไตล์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และการเดินทางต่างจังหวัด Corolla Cross คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ใช่ที่สุดวันนี้เราจะพาไปดูทุกอย่างตั้งแต่ดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานเทคโนโลยีไปจนถึงสมรรถนะจริงในการขับขี่ ดังนั้นอยู่กับเราจนจบเพราะรุ่นนี้มีอะไรให้พูดถึงเยอะกว่าที่ตาเห็นแน่นอน ตั้งแต่แรกเห็น Corolla Cross 2026 ให้ความรู้สึกที่สปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ คมชัด พร้อมลายแสงแบบอนาคต กระจังหน้าถูกปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้น เส้นสายตัวรถคมชัดทำให้รถดูทรงพลัง และทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ เพิ่มความบึกบึนเสริม ด้วยรายละเอียดสีดำรอบคันยิ่งทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่น ตั้งแต่ระยะไกลเส้นด้าน ข้างตัวรถไหลลื่นอย่างเป็นธรรมชาติล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 17 19 นิ้วแล้ว แต่รุ่นเพิ่มบุคลิก ให้รถดูเด่น และมีความมั่นใจยามวิ่งบนถนนส่วนด้านท้ายก็ปรับใหม่ เช่นกันไฟท้ายเลดแบบเรนิยวะบางฝากระโปรงท้ายออกแบบ ให้เปิดง่ายขึ้นใช้งานสะดวกขึ้น โตโยต้าออกแบบ ให้ทันสมัย แต่ยังเรียบหรูเหมาะกับทั้งวัยทำงานครอบครัวหรือแม้แต่คนที่อยากได้รถลุคพรีเมียมในงบที่จับต้องได้ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ดูดีขึ้น ตำแหน่งการวางปุ่มต่างๆ ที่เป็นระเบียบใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอ Infotainment แบบใหม่ ขนาดราว 10 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัล แสดงผลคมชัดสามารถเลือกโหมดการแสดงผลได้เพิ่มความล้ำสมัยให้ห้องโดยสารในทันทีไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มบรรยากาศยามขับกลางคืนให้นุ่มนวลและผ่อนคลายเบาะนั่งถูกปรับใหม่ ให้โอบกระชับนั่งสบายขึ้น โดยเฉพาะรุ่นท็อปที่อาจมาพร้อมเบรก หน้าหนังแท้ พื้นที่ด้านหลังก็ถูกปรับให้กว้างขึ้น นั่งสบายมากกว่าเดิมเหมาะกับการเดินทางไกลช่องแอร์แถว หลังมีมาให้พร้อมพอร์ตชาร์จ USB หลายจุดทำให้ผู้โดยสารใช้งานได้สะดวกชั้นวางของและช่องเก็บสัมภาระกระจายหลายตำแหน่งใช้งานได้จริงไม่ว่า ในชีวิตประจำวันหรือทริปท่องเที่ยวความจุพื้นที่ท้ายรถก็เป็นจุดเด่นของ Corolla Cross เหมือนเดิมสามารถใส่ของได้เยอะทั้งกระเป๋าเดินทางสินค้าหรืออุปกรณ์แคมปิ้งช่วยให้ครอบครัวเดินทางได้อย่างลงตัว ด้านขุมพลัง Corolla Cross 2026 คาดว่าจะยังคงเน้นระบบไฮบริดเป็นหลักอาจมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.8 หรือ 2.0 ลิตรลูกใหม่ ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมระบบไฮบริดตอบสนองนุ่มนวลสลับโหมดไฟฟ้าได้ในความเร็วต่ำหรือในเมืองช่วยลดการใช้น้ำมัน และลดมลพิษเครื่องทำงานเงียบ และให้อัตราเร่งเพียงพอต่อการใช้งานจริง เมื่อกดคันเร่ง ต้องการพลังเพิ่มรถก็พร้อมตอบสนองทันทีระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ นุ่มหนึบเก็บแรงสั่นสะเทือนดีทำให้ขับสบาย ทั้งในเมือง และนอกเมืองอาจมีรุ่นพละกำลังสูง หรือเทอร์โบในบางตลาดเพิ่มแรงม้าให้การขาน ขับสนุกขึ้นแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนสิ่งที่ได้แน่นอน คือความทนทานและความประหยัดแบบฉบับโตโยต้า ในส่วนความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ คาดว่าจะติดตั้งมาให้แบบครบชุด ทั้งระบบเตือนชน และเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Lane Keeping Assist กล้องมองรอบคัน Blind Spot Monitoring และ Recross Traffic Alert ช่วยให้ขับในเมือง หรือถอยจอดมั่นใจมากขึ้น Toyota ใส่ใจความปลอดภัยเสมอ และในรุ่นปี 2026 นี้ความล้ำของระบบก็พัฒนาขึ้นอีกขั้น ราคาของ Toyota Corolla Cross 2026 คาดว่าจะยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะกับผู้ใช้หลากหลายกลุ่มทั้งมือใหม่ ที่อยากออกรถคันแรกครอบครัวที่ต้องการรถใช้งานจริง หรือคนที่มองหารถประหยัดน้ำมัน และดูดีในทุกโอกาสจุดเด่น ที่ได้คือราคาคุ้มค่าเทคโนโลยีจัดเต็มภายนอกดูแพงและขับขี่สบาย จึงไม่แปลกที่ Corolla Cross จะยังเป็นรุ่นที่หลายคนจับตามอง เมื่อเรามองในภาพรวมแล้ว Corolla Cross 2026 คือ SUV ที่สมดุล ในทุกด้านดีไซน์สวยขึ้นห้องโดยสารพรีเมียมขึ้นฟังก์ชันเยอะขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็ม และราคาที่เป็นมิตรทำให้รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดอย่างมาก หากคุณกำลังคิดจะซื้อรถใหม่ในปีนี้ลองเก็บรุ่นนี้ไว้ในตัวเลือกแน่นอนว่าคุณจะไม่ผิดหวัง คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณชอบจุดไหนของ Corolla Cross 2026 มากที่สุดแล้วพบกันในคลิปถัดไปของเรา